สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ กินอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ตำบักหุ่งนะคะเนาะ มื้อนี้ลำไยนะคะตำบักหุ่งแล้วก็มีขนมเส้นนะคะ ขนมเส้นลวกนะคะ บักหลายหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ห่อหนึ่งนะคะเนาะ แต่ว่าเป็นแบบเส้นใหญ่ค่ะ ได้หลายหลายไหมคะทุกคน พุ้นนะ บ่คือว่าสิได้หลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ห่อหนึ่งแต่ว่าเป็นแบบเส้นใหญ่นะคะเนาะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะทุกคน เอาซาวน้ำปลาร้านิดนึงนะคะนี่ แล้วก็ส้มตำนะคะ แล้วก็มีแคบหมู แล้วก็มีผักกับคือเก่าค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ อู้ ฮ้อนเหงื่อแตกเลยค่ะทุกคน <laughs> ฮ้อนไหมค่ะ ตอนเที่ยงค่ะ ช่วงนี้อากาศฮ้อนนะคะเนาะ ฝนเริ่มซาแล้วนะคะทุกคน มาเด้อค่ะ มากินนำกันนะคะ เดี๋ยวก่อนกินนะคะ ลำไยกิน อุ้ย โทษค่ะ ลำไยกินน้ำผักก่อนนะคะเนาะ กินฮองท้องนะคะ มาเด้อค่ะ นะคะ อุ้ย เส้นใหญ่มากค่ะทุกคน ขนมจีนนะคะ เส้นใหญ่เหนียวนุ่ม เส้นยาวนะคะ แคบหมู มื้อนี้บ่ได้ซั่วใส่นะคะ มื้อนี้แยกกัน ทุกคน ตอนบักหุ่งตอนใหญ่ๆคือเก่าค่ะ อุ๊ย <laughs> ขอโทษทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาช้อนออกก่อน มันเสียงดังเนาะ เป็นสั่นๆค่ะทุกคน หิวข้าว <laughs> ตอนนี้เที่ยงกว่าจะบ่ายแล้วค่ะ แคบหมูกรอบดีดี ขนมจีนนะคะ เส้นใหญ่คักค่ะทุกคนเนี่ย สุดยอดเลย บ่ได้ตัดไว้ คันกินเผ็ดได้เนาะค่ะทุกคน คือสิดี ตำขนมจีน เอ้ย ตำส้มตำเผ็ดๆ เนาะค่ะเนาะ มดหลายๆ ค่ะทุกคน วางของอิหยังไว้แป๊บหนึ่งนี่มดมาเลยเด้อค่ะ แคบหมูมันคือคักเลยค่ะ กรอบดีคัก แต่ว่าแบบเส้นใหญ่มันจะเปื่อยไหมคะทุกคน ลำไยว่า แบบเส้นน้อยนี่ดีกว่า หยิบบ่ค่อยอันนั้นนะ แบบเส้นใหญ่อะ เหงื่อออก ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เป็นฮ้อนๆ อ้าวๆ คือจั่งฝนสิตกอีกค่ะทุกคน กรอบดีคักค่ะ แคบหมู มาเด้อค่ะ วันหยุดคือเก่า บ่ได้ไปไสคือเก่า บ่ได้ไปไสก็นั่งกินตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ ของมัก นี่ค่ะ เพิ่นเส้นใหญ่ เพิ่นเส้นอวบขึ้นนะคะ แบบเส้นใหญ่ ลำไยว่าแบบเส้นใหญ่บ่ค่อยปานใดเนาะ เส้นน้อยแซ่บกว่าไหมคะ เห็นเขาเจ้ากินอัน พวกหมากมะระขมๆ แม่นไหมคะทุกคน เออ อยากกินอยู่เด้ค่ะ สิลองซื้อมากินเบิ่งอยู่ น้ำมันไหลมาทำเลย น้ำตำบักหุ่ง เส้นใหญ่ละเพิ่นบ่ค่อยติดมือไหมคะ หยิบบ่ค่อยติดมือ หรือว่าลำไยต้มโดนโพดบ่ค่ะ มาทักทายทุกคนนะคะ อีกเช่นเคยค่ะทุกคน กินเป็นแต่อย่างเดียวแล้วค่ะทุกคน ตำบักหุ่ง ของมัก ตั้งแต่น้อยๆ ตั้งแต่น้อยๆเลยเด้ค่ะทุกคน มักเว้าเรื่องเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะ คิดฮอดไหมคะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยไหม มันม่วนเนาะค่ะเนาะ แบบม่วน โอ้ย เพราะว่าลำไยบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะทุกคน บ่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วก็ห่างบ้านตลอด บ่ค่อยได้อยู่เลยนะคะ เฮาก็เลยคิดฮอดนะคะ พอเฮาเว้าเรื่องที่เฮาอยู่บ้านแล้วเฮามีความสุขนะ เฮาก็อยากเว้านะคะ เนาะ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ไปโรงเรียน สิมาถ่ารถเด้อค่ะ ถ่ารถแต่เช้าๆ พุ้น ตื่นตี 4 นะคะ ตื่นตี 4 แล้วก็มานึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะ นึ่งข้าว เพื่อให้ทันได้กินข้าวไปโรงเรียนตอนเช้าแหมค่ะทุกคน เพื่อกินข้าวเนาะ ตื่นตี 4 แล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกนะคะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกแล้วก็ต้องเฮ็ดแนวกิน กินข้าวเด้อค่ะทุกคน กินข้าวแล้วก็ค่อยแบบว่าไปถ่ารถ บ้านลำไยเพิ่นสิมีรถรับส่งนะคะเนาะ ไปเรียนอยู่ในตัวอำเภอน่ะแหมค่ะ ไปเรียนอยู่ในตัวอำเภอ บัดนี้ บ้านลำไยอยู่เส้นกลางบ้านนะคะเนาะ มีเส้นกลางบ้านแล้วก็เส้นขอบนะคะ ขอบบ้านนะคะ เพิ่นก็สิแล่นเส้นขอบบ้านก่อนเด้ค่ะ รถรับส่ง เพิ่นสิมาแล่นเส้นขอบบ้าน แล้วก็ค่อยมาแล่นเส้นกลางบ้านสุดท้ายหมู่นะคะ มันยัง ระยะทางนะคะ ระยะทางที่ไปโรงเรียนเนี่ย จากบ้านลำไยนี่ไปตัวอำเภอก็ 20 กว่ากิโลพุ้นเด้ค่ะ เป็น 20 โลพุ้นนะ ไกลอยู่ค่ะ ก็เลยต้องไปแต่เช้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิกะว่าไปฮอดพู้นก็ประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งจั่งซี้นะคะ บ่เกินเนาะค่ะเนาะ ไปฮอดพู้นก็ประมาณเกือบ 7 โมงหั้นแหละ 7 โมง 10 15 นาที เข้าแถวเคารพธงชาติก็ 8 โมงเนาะค่ะเนาะ บ้านอยู่ไกลกว่าหมู่นะคะ เพิ่นก็ต้องมาขึ้นรถนะคะ เร็วกว่าหมู่นะคะ เดิกกว่าหมู่นะคะ แถวหมู่บ้านลำไยนะคะเนาะ บัดนี้ <laughs> ลำไยย้านบ่ได้นั่งเนาะค่ะเนาะ ลางมื้อน่ะ ก็ต้องตื่นแต่เช้าเด้อค่ะ เพราะว่าคันสิยืนนะคะเนาะ สั่วสิฮอดเด้อค่ะ มันไกลเนาะ เฮายืนโชว์หุ่นเด้อค่ะทุกคน คันมื้อใดตื่นสวย ก็ได้ท่าขึ้นอยู่หน้าบ้านเจ้าของ แต่ว่าหั้นได้ยืนนะคะ เพราะว่าคนหลาย เขาเจ้านั่งเบิดก่อนแล้วค่ะเนาะ เป็นรถโดยสาร รถหกล้อ รถโดยสารเห็นไหมคะทุกคน มันก็จะมีเบาะนั่งนะคะ สองฝั่ง แล้วก็มีเบาะกลาง คันเต็มแล้วนะคะเนาะ ก็จะยืนเอาจั่งซี้ค่ะ อ๋อ แต่กี้มันบ่ทันได้มีเบาะกลางเนาะ มีสองฝั่งแล้วก็คันเต็มแล้วก็ยืนเอาเห็นไหมคะทุกคน เฮาก็ยืนโชว์หุ่นแล้วบัดนี้ค่ะ <laughs> ลำไยก็บ่อยากยืนโชว์หุ่นเนาะค่ะเนาะ สั่วสิฮอดเว้ยค่ะ เมื่อย เมื่อยยืนเนี่ยค่ะ ลางเทื่อเนาะ ก็เลยต้องฟ้าว ก็เลยต้องตื่นแต่เช้า ตื่นแล้วก็ต้องกินข้าวพร้อมเด้อค่ะ นั่นล่ะ ก็เลยตื่นตั้งแต่ตี 4 นะคะ ตื่นตี 4 มานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วนะคะ เกือบตี 5 นะคะ เฮ็ดแนวกินแนวอยากไว้เนาะค่ะเนาะ ลำไยน่ะสิตำบักหุ่งค่ะทุกคน เรื่องของเรื่องอะ ตำบักหุ่งตั้งแต่ตี 5 นึ่งข้าวสุกใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ลำไยก็ฝานบักหุ่งไว้ แล้วก็ตำน้อยๆ นะคะทุกคน พอเจ้าของกินเบิดเนาะค่ะเนาะ ตำชามน้อยๆ ถ้วยน้อยๆ ตำบักหุ่งแล้วก็ข้าวเหนียวสุกใหม่ๆ ก็กุ้ยกิน กุ้ยกิน ว่า โอ้ แซ่บนะคะ กินแล้วก็เตรียมตัวนะคะ ใส่ชุดใส่หยัง เฮ็ดจั่งซี้เกือบทุกมื้อค่ะทุกคน เพราะว่าตอนเช้ามันบ่มีแนวกินเนาะ คันตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ตั้งแต่ตี 5 มันก็ตลาดเพิ่นก็บ่ทันได้มาเนาะ เฮาก็ฟ้าวอะนะคะทุกคน นี่ล่ะ ลำไยก็ตำบักหุ่งกินเลยค่ะ มีความสุข สมัยเรียน ตำบักหุ่งกินบัดนี้ เพิ่นก็ไปท่ารถอยู่เส้นใต้เนาะ กับหมู่ ก็นัดหมู่กันล่ะ ไปท่ารถนะคะ ไปท่าก่อนรถเด้อค่ะ คันบ่ทัน สิบ่มีหม่องนั่งนะคะ รถเพิ่นก็เริ่มมาตั้งแต่พุ้นละ 6 โมง 6 โมงก็คือมาฮอดบ้าน มาฮอดหมู่บ้านพอดีค่ะ เพิ่นก็ค่อยๆ แล่นนะคะ แล่นอ้อมบ้าน ลำไยก็คันไปท่าอยู่เส้นใต้นะ แต่ว่าก็อยู่ตรงข้ามบ้านลำไยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหั้นไปเส้นใต้นะคะเนาะ เพื่อสิได้นั่งก่อนหมู่นะคะ คันมื้อใดตื่นสวยบ่ทันรถ ก็มาเส้นเทิง เส้นเทิงลางเทื่อฟลุก คันบ่ค่อยมีคนนั่ง คันมีที่นั่งนะคะ คนบ่ค่อยหลายก็ได้นั่งอยู่ แต่ว่าก็หาน้อยค่ะทุกคน น้อย น้อยมากเลยที่สิได้นั่งนะ คนหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปเรียนอยู่ในอำเภอ หมู่บ้านลำไยเนี่ยไปเรียน หลายอยู่ค่ะ กรอบดีครับ หมูกรอบ บ่แม่น อิหยังก่อนล่ะ ลืม แคบหมู นั่นแหละค่ะทุกคน ม่วนแต่กี้ มักเว้าเรื่องตั้งแต่น้อยๆ เวลาแม่กลับบ้านจั่งซี้ ไปแต่ไร่แต่นาเด้ค่ะเนาะ คิดฮอดแต่ไร่แต่นาเด้ วางแผนว่าสิได้กลับบ้านยามใดก็บ่ได้กลับจักเทื่อค่ะทุกคน อุตส่าห์แบบวางแผนไว้อย่างดีค่ะ เอาไปเอามาก็มีแบบว่าบางสิ่งบางอย่างแบบต้องบ่ให้เราได้กลับบ้านน่ะแหมค่ะทุกคน เดี๋ยวคันฮอดยามกลับก็ได้กลับเองเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ เว้าสู่ฟังนะคะ เว้าสู่ฟัง กินสิเบิดพอดีเลย อุ้ย หลายค่ะทุกคน ไอ้ชีวิตในวัยเด็กเนาะ ม่วนนะคะ กับหมู่ ทุกคน เปลือกบักนาว กินเปลือกบักนาวมันก่อนนะ ขม ขมค่ะทุกคน ตอนใหญ่โพด เหลือแต่ขนมจีบ บักหุ่งเบิดล่ะ กินน้ำ เนาะค่ะเนาะ อิ่มพอดีค่ะทุกคน เหลือขนมจีนอยู่หน่อยหนึ่ง กับผักนะคะ อยากเว้าต่ออยู่ค่ะทุกคน อยากเว้าชีวิตตอนเด็กน้อยเนาะ ม่วนแหม เดี๋ยวมื้อหลังลำไยมาเว้าสู่ฟังค่ะ มื้อหลังเนาะ มาเว้าในชีวิตในวัยเด็ก ในวัยเด็กนะคะ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย ตอนเรียนนะคะ เรียนมัธยม มัธยมต้น มัธยมปลายนะคะ แล้วก็เรียนวิทยาลัยนะคะเนาะ เรียนมหาลัยนะคะ แล้วก็มาทำงานจั่งซี้นะคะทุกคน ตั้งแต่เรียนจบ ม.6 เนาะค่ะเนาะ จบ ม.6 แล้วก็ไปเรียนต่อมหาลัยนี่ก็บ่ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะ บ่ได้อยู่บ้านเลย บัดทีนี้ จักปีแล้วนี่ โอ้ย หลายปีแล้วนะคะ ก็เลยคิดฮอดแฮงนะ คิดฮอดบ้าน บ่ได้กลับจักเทื่อนะคะ คือส่วนมากก็สิกลับปีละเทื่อ ปีละเทื่อสองเทื่อแค่นั้นเองค่ะทุกคน เพราะว่าลักษณะงานเราเนาะค่ะเนาะ งานเราเป็นงานบริการ ก็หยุดยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านก็อยู่ไกลนะคะ บ้านก็อยู่ไกล สั่วสิ ก็คือใช้เวลา 2 มื้อน่ะคือการเดินทางนะคะ ไปมื้อหนึ่งกลับมื้อหนึ่ง อันนี้คือเสียเวลาแล้ว 2 มื้อนะคะ ในการเดินทางนี่ต้องลาอย่างน้อยนะ อาทิตย์หนึ่งกำลังดีนะคะ 5 มื้อนี่อยู่บ้าน อีก 2 มื้อคือกับการเดินทางไปมื้อหนึ่งกลับมื้อหนึ่งจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ ก็เลยบ่ค่อยได้กลับบ้าน โดนๆ เทื่อกลับนะคะ คันโชคดีแหน่ก็ได้กลับช่วงเทศกาลนะคะ ที่ลางานได้ ถ้าลางานบ่ได้ก็บ่ได้กลับ ก็ได้กลับเป็นช่วงปกตินะคะเนาะ ช่วงที่หมู่เพิ่นทำงาน เราก็กลับบ้านจั่งซี้นะคะ แต่มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือรถบ่ค่อยติดหลายนะคะ แต่ก็บ่ได้พ้อหมู่ บ่ได้พ้อเพื่อน เพื่อนๆ นะคะ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิกลับช่วงเทศกาลนะคะเนาะ ถ้ากลับช่วงเทศกาลนะคะ ปีใหม่ สงกรานต์ หรือวันอิหยังต่างๆ ซี้ หมู่เพิ่นที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด อยู่หม้องหั้นหม้องนี้ก็สิกลับบ้านเนาะ ก็มารวมตัวกันจั่งซี้นะคะ แต่บัดนี้เราบ่ได้กลับตรงกับหมู่เด้ค่ะ นัดหยังเขาก็บ่ได้เด้ค่ะ ลางเทื่อไป ก็สมมุติว่าถ้าเทศกาลก็ลาได้แค่ 2-3 มื้อจั่งซี้แหมค่ะทุกคน ไปก็ใช้เวลาอยู่นำบ้านเจ้าของก็เบิดล่ะ บ่ได้ไปพ้อไผเลยจั่งซี้นะคะทุกคน เวลามันฉุกละหุกเนาะค่ะเนาะ ถ้าดีก็คือลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึง 10 มื้อนะคะ ก็ดีมากเลยค่ะ ถ้าได้ลาจั่งซั้นเนาะ นั่นแหละ ก็เลยบ่ค่อยได้กลับบัดนี้ คันลาโดนเพิ่นก็บ่ให้ลาอีกนะคะ เวลามันก็กระชั้นชิด ถ้าลา 4-5 มื้อก็จะอยู่บ้าน 3 มื้อ ก็เบิดล่ะ อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ เราก็จะอยู่กับพ่อกับแม่เนาะค่ะ โดนๆ ลำไยอยู่บ้านนี่ โอ้ย อยากนอนเล่นอยู่บ้าน บ่อยากไปไสเด้อค่ะ แต่ว่าบ้านลำไยแหล่งท่องเที่ยวหลายเด้อค่ะทุกคน แหล่งท่องเที่ยวหลายนะคะ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นทุกคน คันเว้าแล้วนะคะ ต่อยาว <laughs> โอ้ย ตอนนี้ 20 กว่านาทีล่ะ เดี๋ยวมันสิโดนนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังลำไยมาเว้าสู่ฟังนะคะทุกคน มาเว้าสู่ฟังเนาะ นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ลำไยสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ เดี๋ยวติดตามกันเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับลำไยแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย